สวัสดีครับยินดีครับมาครับมาต่อกันเลยเพราะการเสียสละของ Moenbryda จึงทำให้เราสามารถกำจัด Ascian ได้เอาละครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเชิญรับชมกันเลยครับ พอจะมีเวลาสักหน่อยไหมอามาเนะข้าเชื่อว่ายีด้าคงมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณน่าจะเป็นคำขอเป็นการส่วนตัว ยังไงก็ช่วยไปรับฟังปัญหาของนางหน่อยละกันเนอะดูนางไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเลยนับตั้งแต่ Moenbryda จากไปทำให้ข้ารู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ที่เห็นนางดูซึมๆไปน่ะ ไปหายีด้ากันครับ อ้าวอามาเนะนี่นะเยี่ยมเลย ให้ตายสิข้าก็แค่พยายามทำให้ดูสดใส เฮ้อแต่มันก็ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ถ้า Moenbryda มาเห็นข้าในสภาพนี้คงจะบอกให้ข้าเลิกเศร้าได้แล้วแน่ๆนั่นเองที่ข้าตัดสินใจจะให้กำลังใจตัวเองโดยการนำดอกไม้พิเศษไปมอบให้กับนางข้าได้สั่งมูนเดซี่ไว้กับโลวิน่าไว้สักพักแล้วล่ะซึ่งของน่าจะมาพร้อมแล้วปัญหาก็คือข้าพบว่าโลวิน่าเป็นคนที่รับมือได้ยากแล้วก็ข้าไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นหรอกนะข้ารู้ว่ามันฟังดูไร้สาระแต่ข้าไม่สามารถเจอหน้านางได้ในตอนนี้เพราะงั้นให้คุณไปช่วยรับมาแทนข้าหน่อยได้ไหม อันนี้เงินสำหรับค่าดอกไม้ ขอบคุณมากเลยนะข้าจะคอยคุณกับดอกเดซี่ที่เลสฟอสนะ ไปหาโลวิน่ากันครับ มีอะไรให้ข้าช่วยไหมนักผจญภัยมาซื้อเครื่องประดับเล็กๆน้อยหรือเปล่า เอ๋พวกเขาให้คุณเป็นคนรับส่งของแล้วเหรอเฮ้อพวกไซออนเนี่ยไม่รู้จักใช้พรสวรรค์ของคุณให้เป็นประโยชน์เลยเหรอเนี่ยส่งให้ผู้กอบกู้เอลเซียมาเดินตลาดเนี่ยนะช่างใช้เวลาของคุณได้คุ้มค่าจริงนะจริงๆเลยนะคุณน่าจะเรียนรู้ที่จะปฏิเสธบ้างนะไม่งั้นพวกเขาคงจะให้คุณไปทำความสะอาดคอกโชโคโบในครั้งหน้าแน่แต่ว่าคุณมารับของชิ้นไหนล่ะมูเดซี่อย่างนั้นใช่ไหมเอานี่รับไปสิและก็ฝากบอกยีด้าด้วยล่ะว่าข้ามีหมวกในสต็อกให้เลือกมากมายเลยนะถ้านางตัดสินใจที่จะเปลี่ยนหมวกใบเก่าๆโทรมๆนั่นแล้วก็มาบอกกับข้านะให้ตายสินางน่าจะต้องการ ไปยังเลดฟอสกันครับ หา โรวิน่านี่น่ารำคาญเสียจริงนางไม่ได้ต้องการคำตอบหรอกทุกครั้งที่ข้าไปพบนาง นางก็จะบอกให้ข้าเปลี่ยนหน้ากากให้มันดูทันสมัยกว่านี้ตลอดเลยและถ้าข้าบอกว่าแบบนี้ก็ดีแล้วนางก็จะพูดแบบเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วแล้วก็ซ้ำเล่าจนข้าจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย ที่ข้าอยากจะบอกก็คือขอบคุณมากนะที่ไปรับของแทนข้าเอาละเรามาดูดอกไม้นั่นกันเถอะ Moenbryda น่ะรักเจ้าดอกไม้นี้มากๆ ข้าหวังว่าจะมีที่ใดสักแห่งที่จะทำให้นางรู้ว่าข้ากำลังคิดถึงนางอยู่
だから見守っててよね、Moenbryda。今までありがとう。
ほう、奴が動いたか。
あれは。
私だ。聞こえるか。イシュガルドに動きがあった。至急石の家まで戻ってくれ。
กลับไปยัง Rising Stone กันครับ ข้าต้องขออภัยด้วยที่ไปขัดจังหวะ ข้าเองก็รู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างมากในการจากไปของ Moenbryda ซึ่งคงทำให้ทุกคนรู้สึกแย่เอามากๆ แต่พัฒนาการในอิชการ์ดคงทำให้เรามีเวลาอะไรไม่มากนัก ทูตจากคอร์เทสจะมาถึงในไม่ช้า และคงได้รับรายงานจากนาง ท่านทูตได้มาถึงแล้ว ข้าขอขอบคุณที่ตอบรับคำขอในเวลาอันสั้นเช่นนี้ เวลาเป็นสิ่งสำคัญมากในตอนนี้ เพราะงั้นข้าขอเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ตามสบายเลย คุณมาด้วยเรื่องของชาวดาวิเนียนอย่างนั้นใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ พวกมังกรได้เริ่มโจมตีอย่างจริงจังแล้ว และระลอกแรกได้เข้าไปถึงในส่วนของไฮแลนด์เมื่อไม่นานมานี้เอง และคงจะเกิดการต่อสู้ในไม่ช้า เซอร์เอเมริกได้ออกมาต่อสู้กับเหล่า Temple Knights และกองร้อยของแต่ละบ้านชนชั้นสูง แม้ว่าพวกอสูรเหล่านั้นจะถูกต้อนจนต้องล่าถอยไป จนพวกเราได้รับชัยชนะก็จริง แต่ต้องแลกมากับความเสียหายจำนวนมาก ซึ่งมันมากเกินไป พวกเราคงจะต้านระลอกสองไม่ได้แน่ หากพวกเดวิเนียนจะทัพเข้าโจมตีอีกครั้ง ช่างเป็นภาพที่น่ากลัวจริงๆ นั่นหมายความว่าคุณกำลังมองหากำลังเสริมอยู่ใช่ไหม ใช่แล้ว แม้ว่ามันอาจทิ่มแทงความภาคภูมิใจของพวกเรา ที่ไม่อาจปกป้องอิชการ์ดด้วยกำลังของพวกเราจากฝูงมังกรเหล่านั้นได้ เซอร์เอมริกจึงอยากจะขอพบคุณและพูดคุยถึงความเป็นไปได้ที่จะขอความช่วยเหลือจากคุณ งั้นก็ดีเลย ข้าจะเดินทางไปยังคอร์เทสโดยทันที แต่ข้าต้องขอเตือนคุณก่อนว่าเหล่าคริสตัลเบรฟอาจจะไม่เข้าร่วมด้วยก็ได้ พวกเรายังคงมุ่งมั่นในการปราบปรามความไม่สงบในอุนดาเป็นอันดับแรก ในเมื่อไม่มีความแน่นอน ข้าจึงมีเรื่องอื่นที่อยากจะขอเหล่า Scion of the Seven Dawn ต่างมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทั้ง3 Grand Company แห่งเอลเซีย คุณพอจะช่วยส่งคำขอพวกเราไปยังเหล่าผู้นำของพวกเขาเหล่านั้นได้ไหม แม้ว่าข้าจะยินดีที่จะเป็นตัวแทนของคุณไปพบกับเหล่า Grand Company แต่ข้าคงไม่อาจให้สัญญาได้ว่าพวกเขาจะตอบรับหรือไม่ ข้าเองก็เข้าใจได้ ถ้าเทียบกับการกระทำที่ผ่านมาของพวกเราต่อพันธมิตรเอลเซียแล้ว ข้าก็พอจะจินตนาการได้ว่าพวกเราจะได้รับการตอบรับเช่นไร แต่ชะตากรรมของอิชการ์ดนั้นแขวนอยู่บนเส้นด้าย พวกเราจึงต้องมองหาทุกโอกาสที่เปิดรับพวกเรา แม้ว่าสิ่งนั้นไม่อาจให้คำมั่นสัญญาได้ก็ตาม เข้าใจละ ข้าจะส่งเหล่าทูตไปหาเหล่าพันธมิตรเอง และให้พวกเขาได้นำคำขอของคุณไปพูดคุยกับเหล่าผู้นำของแต่ละ Grand Company โดยตรง ในกรณีที่คำขอของคุณได้รับการตอบรับ โปรดรู้ไว้ว่าการสนับสนุนของพวกเขาจะต้องดูตามที่อิสการ์ดร้องขอ มันคงจะเป็นเช่นนั้น แต่ขอให้มั่นใจว่าข้าจะเป็นคนไปพูดกับเจ้าหน้าที่ของเซอร์เอเมริกเอง และเป็นการกระทำที่ผ่านการอนุมัติโดยสมบูรณ์จากโฮลีซี และข้ายังมีอีกหนึ่งคำขอสุดท้ายที่อยากจะขอกับคุณเป็นการส่วนตัวนักรบแห่งแสง ท่านผู้บัญชาการอยากจะคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวมาก พอคุณไปเผชิญหน้ากับมิดการ์ดซอมเมอร์ แถมยังมีชีวิตรอดมาได้ คงจะมีอะไรบางสิ่งที่คุณจะสามารถแบ่งปันประสบการณ์กับพวกเรา ขอบคุณนะ คุณเหมาะสมจะเป็นฮีโร่จริงๆ ดูเหมือนเส้นทางของพวกเราจะพาไปยังแคมป์ดราก้อนเฮดนะ ตามหาข้าในตอนที่คุณไปถึงล่ะ อามาเนะ
すべては人が犯した罪による因果が元凶。ならばその因果、必ず断ち切ってみせる。
さあ、気高き竜たちよ。長きにわたり運狼を守っていた魔法障壁は消えた。忌々しき罪人の巣窟、皇都イシュガルドは目前だ。その牙と炎で裁きを下すがいい。
ดูเหมือนข้าจะมาถึงเร็วไปหน่อย คุณเองก็เช่นกันอามาเนะ เลยทำให้พวกเราพอมีเวลาเหลือ ก่อนที่เจ้าบ้านจะมาถึง เสียงบ่นพึมพำภายในแคมป์ดูเหมือนจะพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นณ Gate of Judgment ในเมื่อเซอร์เอเมริกยังมาไม่ถึง ข่าวว่าพวกเราควรจะไปดูที่นั่นซะหน่อย เพื่อจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ไปยัง Gate of Judgment กันครับ ตอนที่ข้ามองไปยังไอซ์ฮาร์ดข้ารู้สึกถึงความหนาวเย็นไปถึงกระดูกเลย Gate of Judgment เป็นมากกว่าประตูทั่วๆไป มันเป็นดั่งชั้นนอกสุดของเวทมนต์ป้องกันอิชการ์ด ถ้าหากแนวป้องกันชั้นแรกพังทลายได้ง่ายดายขนาดนี้แล้วก็ ไอ้พวกนอกรีตนั้นช่างกล้ามาแทรกแซงแนวป้องกันอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราได้อย่างไร ข้าจะไม่ยอมให้พวกมันมาดูหมิ่นชาติของพวกเรา แม้ว่าข้าจะต้องจัดการพวกมันทีละตัวก็ตาม พวกเราไม่ต้องกังวลขนาดนั้นหรอก มันยังมีเวทมนต์ป้องกันอีกหลายชั้นที่คอยเป็นโล่ป้องกันการลุกราน ท่านแม่คงจะไม่เป็นอะไรหรอก ดูเหมือนพวกนอกรีตจะจู่โจมมาลอกแรกแล้ว พวกเขาส่วนใหญ่ต่างบอกว่าเป็นการโจมตีตัวเมืองอิชการ์ด เหล่าไซออน พวกเรารอพบคุณที่แคมป์ดราก้อนเฮดอยู่นะ ข้าต้องขออภัยด้วย พอดีพวกเราได้ยินว่าเกิดเรื่องที่ประตูเข้าเมือง เลยคิดว่ามันคงจะดีกว่าที่พวกเรามาสำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้น งั้นคุณคงจะรู้แล้วว่ามีคนทรยศจนทำให้ไอซ์ฮาร์ดสามารถนำทัพเข้ามาในแนวป้องกันของพวกเราได้ และเข้ามาใกล้พอที่จะปลดแนวป้องกันเวทมนต์ขั้นแรกได้ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมในตอนที่กลับไปยังแคมป์ดราก้อนเฮดเถอะ เซอร์เอมริกกำลังคอยคุณอยู่นะ ไอซ์ฮาร์ดช่างกล้าได้กล้าเสียเสียจริง ที่กล้าเสี่ยงบุกเข้าไปเมืองแบบตรงๆ มาเถอะ พวกเรากลับไปยังแคมป์ดราก้อนเฮดตามที่พวกเขาขอละกัน ลอร์ดเฮาเชฟเฟนคงจะรู้ว่าเซอร์เอมริกจะรอต้อนรับพวกเราอยู่ที่ไหน กลับไปยังแคมป์ดราก้อนเฮดกันครับ มันช่างอุ่นใจเหลือเกินนะที่ได้เห็นการสนับสนุนจากเพื่อนที่คุ้นเคยในตอนที่บ้านเกิดเมืองนอนของพวกเรากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เช่นนี้แต่ก็คุณคงไม่ได้มายังแคมป์ดราก้อนเฮดเพื่อมาฟังข้าพูดเรื่องเพอร์เจอร์หรอกเนอะตอนนี้ท่านผู้บัญชาการได้มาถึงแล้วและอยากจะพูดคุยกับคุณที่ Intercessory นะ สวัสดีนายท่านให้ข้าพาท่านเข้าไปเลยไหม ขอบคุณที่มากันรวดเร็วขนาดนี้แล้วก็ต้องขออภัยที่ข้าไม่ได้อยู่ต้อนรับนั่นเป็นเพราะไอซ์ฮาร์ดและเหล่าลูกสมุนของนาง ที่จริงพวกเราเพิ่งกลับมาจาก Gate of Judgment ดูจากสถานการณ์แล้วพวกเราก็พอจะเข้าใจเหตุผลที่คุณเลื่อนการพูดคุยของพวกเราออกไปก่อน Master Alphinaud ข้าคิดว่าการพูดคุยในครั้งนี้คงจะสำคัญกว่าครั้งก่อนมากแต่จงมั่นใจว่าข้าจะกลับไปยังป้อมปราการของข้าที่กำแพงของอิชกาหลังจากที่พวกเราได้ข้อสรุปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่พวกเราจะพูดคุยถึงหัวข้อการขอกำลังเสริมข้าอยากจะขอแนะนำตัวสหายคนสนิทและพันธมิตรที่แข็งแกร่งให้คุณได้รู้จักเสียก่อน Estinian ข้าขอแนะนำอาซัวเดกูลแห่งอิชการ์ด ช่างเป็นสมญานามที่น่าประทับใจจริงๆข้าพอจะรู้เกี่ยวกับ Order of Dragoon มาบ้างเล็กน้อย พวกเขาต่างก็เป็นนักรบที่น่าเกรงขามในบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้หอกไม่มีใครเทียบกับ Estinian ได้เขาคือนักรบหนึ่งเดียวในอิชการ์ดที่ได้รับเลือกให้ใช้พลังแห่งมังกรที่อาจทำให้ต่อสู้กับพวกเดรวิเนียนได้ ท่านยกยอข้าเกินไปหน่อยแล้วท่านผู้บัญชาการ ถ้าอย่างนั้นคุณคงเป็นนักผจญภัยที่ข้าพูดถึงอย่างนั้นสินะข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมเรื่องของข้าถึงได้พุ่งพล่านในการที่พวกเราได้พบปะพูดคุยในครั้งนี้ เอาละการแนะนำตัวจบเพียงเท่านี้เรามาพูดคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกันดีกว่าข้าอยากจะแบ่งปันในสิ่งที่พวกเราเรียนรู้เกี่ยวกับแผนของไอซ์ฮาร์ดให้พวกคุณได้ทราบพวกเรายอมรับว่าพวกนอกรีตได้จับเชลยศึกไปหลังจากที่การโจมตีประตูเมืองซึ่งดูเหมือนว่าไอซ์ฮาร์ดกับดราวิเนียนจะมีเป้าหมายร่วมกันอยู่คือการทวงคืนดวงตานิดฮอกที่ถูกขโมยไป นิดฮอกหนึ่งใน7เหล่าเวอร์ผู้ยิ่งใหญ่ชื่อของเขาเป็นที่รู้จักกันดีในประวัติศาสตร์ชาติของพวกคุณแม้ว่าครั้งหนึ่งจะเคยจัดการโดยฮีโร่ที่มีนามว่าฮอลแลธอสูรตนนั้นก็ได้สร้างความหวาดกลัวแก่ดินแดนคอร์เทสนับตั้งแต่มีการก่อตั้งอิชการ์ด ใช่แล้วล่ะ ร่องรอยมากมายบนกำแพงก็เกิดมาจากความพยายามของนิดฮอกที่ต้องการจะเผาทำลายเมืองให้สิ้นซาก อนุสรณ์ฮอนแลสคือสิ่งที่ถูกถอนออกมาจากเวิร์มตนนั้น ซึ่งรู้จักกันทั่วๆไปในนามของ The Eye ซึ่งเป็นสมบัติโบราณอันล้ำค่าของอิชการ์ดและยังเป็นสิ่งที่มีพลังมากมายอยู่ในนั้นอีกด้วย ซึ่งมันไม่ควรจะกลับไปสู่นิดฮอก ไม่งั้นร่างที่ไร้วิญญาณของมันคงจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง และคงจะไม่มีกำแพงใด หรือเวทมนต์ป้องกันใดๆที่จะหยุดเขาได้อีกแล้ว ความอาฆาตแค้นของลูกข้าทำให้เกิดสงครามต่อสู้กับอิชการ์ดมานานหลายพันปี ไม่มีมนุษย์ธรรมดาคนใดที่จะเข้าใจลึกลงไปถึงความเครียดแค้นของเขาได้ The Eye ที่ถูกเก็บไว้อย่างลับๆในส่วนลึกของ The Wall ซึ่งถูกเก็บรักษาภายใต้การคุ้มกันอย่างแน่นหนาตลอดเวลา โดยเหล่าชายหญิงที่พิสูจน์ตนแล้วว่าเป็นผู้ภักดีต่อ The Holy See แต่แม้ว่ากำแพงที่แข็งแกร่ง และดาบที่แหลมคมจะต้านพวกนอกรีตเอาไว้ได้ แต่กับเหล่ามังกรนั้นมันคนละเรื่องเลย และหนึ่งในฝูงดาเวเนียนที่แข็งแกร่งเอามากๆ ที่แม้แต่อัศวินทั้งกองร้อยยังรับมือได้ยาก มังกรตนนั้นก็คือนิดฮอกนั่นเอง ความแข็งแกร่งของมันไม่เคยลดลงตามกาลเวลาเลยสักนิด ทั้งความทรหด อดทน คิดวิเคราะห์และใจแข็ง ที่ผ่านกาลเวลามานานนับปีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อสูรตนนี้ไม่ได้รับรู้ถึงกาลเวลาในแบบเดียวกับพวกเราเลย และนั่นคือลักษณะเฉพาะของมังกรผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ซึ่งสามารถหลับไหลข้ามผ่านหลายศตวรรษ เพื่อที่จะตื่นขึ้นมาและทำภารกิจของพวกมันต่อ ประหนึ่งว่าเวลาได้ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น มันก็ผ่านมามากกว่า 20 ปีแล้ว ที่นิดฮอกทำให้ท้องฟ้าของพวกเรามืดมัวในครั้งล่าสุด เป็น 20 ปีที่เขาพยายามรวบรวมความแข็งแกร่ง และเจาะแนวป้องกันของพวกเรา จนกระทั่งถึงตอนนี้ ดูเหมือนจะเป็นเวลาที่ดีที่เขาจะกลับมา โดยให้พวกนอกรีตโจมตีที่ประตูเมืองทางเข้าในเวลาเดียวกัน คุณคงเชื่อว่าไอซ์ฮาร์ดร่วมมือกับอสูรอย่างนั้นใช่ไหม เรื่องนั้นพวกเราเองก็ยังไม่แน่ใจ แม้เราจะรู้ว่าพวกนอกรีตต้องการ The Eye แต่ก็ยังไม่รู้ว่าพวกเขามีแผนจะใช้มันทำอะไร แต่พักเรื่องนั้นไว้ก่อน พวกเราต้องมาหาสาเหตุว่าทำไมไอซ์ฮาร์ดเจาะผ่านกำแพงเวทมนต์ของอิสการ์ดมาได้ และพวกเดเวเนียนจะต้องใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนนี้แน่ๆ ดูเหมือนคุณจะอธิบายถึงสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอย่างละเอียดเลยนะ ท่านผู้บัญชาการ แต่ข้าเองก็อดสงสัยไม่ได้ ว่าทำไมคุณถึงยอมบอกข้อมูลที่มีความอ่อนไหวเช่นนี้กับพวกเราด้วย ข้าขอพูดสั้นๆเลยแล้วกัน ว่าอิชการ์ดต้องการพันธมิตร และข้าอยากได้การสนับสนุนจากคุณที่แนวหน้าของพวกเรา ในการต่อสู้กับเหล่ามังกรที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า เป็นไปอย่างที่ข้าคิดไว้จริงๆมันไม่เหมือนกับตอนที่คุณขอให้พวกเราไปเฝ้าจับตา Keeper of Lake เพราะในครั้งนี้คุณได้ประโยชน์จากการสนับสนุนของพวกเราเพียงฝ่ายเดียวซึ่งข้าไม่เห็นว่าทำไมพวกเราถึงต้องเข้าไปแทรกแซงความขัดแย้งระหว่างอิชการ์ดกับเหล่าดาวิเนียนด้วย ในตอนที่พันธมิตรแห่งเอเวอร์เซียนร้องขอการสนับสนุนจากอิสการ์ดในการปฏิบัติการอาคอนคุณก็เลือกที่จะปฏิเสธมันดูไม่ยุติธรรมไปหน่อยเหรอที่จะเอาชีวิตของพวกเรามาเสี่ยงเพื่อสงครามภายในของพวกคุณ ข้าจะไม่ปกป้องในสิ่งที่ประเทศของเราเลือกกระทำข้าแค่อยากจะขอให้คุณพิจารณาว่านี่อาจจะทำให้อิสการ์ดถึงการล่มสลายได้ หลังจากที่เผาทำลายบ้านเมืองของพวกเราเป็นผุยผงแล้วพวกมังกรก็จะอยู่แถวนั้นได้ไม่นานก่อนที่จะกลับไปยังรังของพวกมันในดาวิเนียนไม่นานหลังจากนั้นซากของเมืองในคอร์เทสก็จะถูกฝังด้วยหิมะและแผ่นดินก็จะกลายเป็นที่อยู่อาศัยของพวกอสูรและบีสแมน จนกระทั่งพวกกาเลียนได้มาถึงพวกจักรวรรดิไม่ลังเลที่จะยึดครองคอร์เทสและพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องต่อสู้ด้วยซ้ำ พวกจักรวรรดิมีเขตแดนติดต่อกับโมเดอร์นาอย่างนั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราจะช่วยคุณขับไล่เหล่ามังกรเสียงคำรามของมังกรผู้ยิ่งใหญ่อาจทำให้ท้องนภาสั่นสะเทือนแต่พวกเราชาวเอลเซียจะไม่ทอดทิ้งสหายชาวอิสกาเดียนให้ต่อสู้กับพวกมังกรเพียงลำพังหรอก ข้ารู้อยู่แล้วว่าคุณต้องพูดเช่นนั้นเอาละส่วนเรื่องเสียงคำรามนั่น ขอให้ข้าพูดแล้วกันเซอร์เอเมริก แม้ว่าพลังของดีอาจะทำให้ข้าเป็นภาชนะของนิดฮอกแต่แก่นแท้ของเขาก็ได้ถูกขโมยมายังสายเลือดของข้าแล้ว อย่าได้กลัวไปข้าเองก็สามารถควบคุมพลังได้ทั้งหมดและดีไอก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับข้าด้วยซึ่งข้าไม่จำเป็นต้องแบกมันไปไหนมาไหนด้วย แต่อิทธิพลของมันยังคงอยู่ในตัวข้าและทำให้ข้าได้ยินเสียงของนิดฮอกได้ ถ้าอย่างนั้นเสียงที่คำรามนั่น คือนิดฮอกอย่างแน่นอนเขาตั้งใจให้เหล่ามังกรมาปลดผนึกปลอกคอแดนิเฟนและทำลายกำแพงเวทมนต์ที่เหลือที่คอยป้องกันเมืองอยู่ไม่แปลกใจอะไรที่นิดฮอกจะเรียกเหล่าลูกสมุนมาทำสงคราม แม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้จะยังไม่รู้ว่าจะรับมืออย่างไรแต่สุดท้ายแล้วความพยายามอย่างหนักของพวกเราคงจะเป็นโอกาสที่จะทำให้รัฐนี้มาร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับเอลเซียได้เซอร์เอเมริกใช้การเจรจาในครั้งนี้ได้เหี้ยมโหดกว่าที่ข้าคิดไว้มากซึ่งข้าคิดว่าคงไม่มีใครยอมง่ายๆหากว่ามันจะต้องทำให้เสียบ้านเกิดเมืองนอนไปแต่คุณเห็นหน้าของเขาในตอนที่ร้องขอความช่วยเหลืออย่างเป็นทางการของพวกเราไหม แม้ว่าท่านผู้บัญชาการจะรณรงค์ให้อิชการ์ดเปิดประตูให้คนนอกมาเป็นเวลานาน ข้าก็นึกสงสัยในความโอนอ่อนในครั้งนี้ของโฮลี่ซีต่อท่าทีของคนต่างถิ่น ที่อาจจะได้มาด้วยชัยชนะที่หวานขม คำมั่นสัญญาในวันข้างหน้าคงจะน่าสนใจแน่ๆ ดูเหมือนไอซ์ฮาร์ดกับเหล่ามังกรจะเริ่มเคลื่อนไหวกันแล้ว พร้อมทั้งยังได้พบเพื่อนใหม่ Estinian ที่มีพลังของนิดฮอกสถิตอยู่ในร่าง เอาล่ะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ เอาไว้ต่อกันในตอนหน้า ขอบคุณที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม สวัสดีครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ